สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่จุ๊บแจงนั่นเอง
มันต้องวูฮู
ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Project Winter นั่นเองนะคะ เป็นเกมแนว Survival ที่จะต้องเอาตัวรอดจากโลกอันโหดร้าย
อ่า
ซึ่งเป็นหิมะนะคะ เราต้องเอาชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร หาของ หาอาวุธ เพื่อที่จะค้าต่างๆนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ส่งสัญญาณบอกให้คนภายนอกรู้ว่าพวกเราติดอยู่ในนี้ เกมนี้เล่นได้ทั้งหมดสูงสุดทั้งหมด 8 คนนะคะ แต่ว่าจะมี 2 คนที่เป็นคนทรยศ
อืม
หน้าที่ของเราก็คือจะต้องช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นคนทรยศหรือว่า traitor เนี่ย ก็จะต้องขัดขวางไม่ให้เพื่อนออกจากที่นี่ได้
กดแล้วครับไม่สนครับไปแล้วครับผม อ้าวเป็น survivor
เป็นคนเดิมๆ
ที่เป็น
survival อีกแล้ว
ต้องต่อยหินดิ
พี่ไม้สุดสีอะไรอะ
สีแดงวันนี้เปลี่ยนสีแดงตัวอ้วนเหมือนเดิมสีแดงลายสก๊อต
<laughs>
เฮ้ยพี่เป็น survivor จริง
แน่
ของจริง ทำไมอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านทำไมอย่างเงี้ยนาน
ผมกำลังหลบ traitor
หลบด้วย
รู้จักไหมรอรับได้เลย ใครชุดเหลืองตัวใหญ่ๆวะเนี่ยฮะ เดินป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาไม่ใช่ทำไมไม่ใช่นี่
พี่ไม้ไง อ๋อ พี่ไม้อยู่นี่ใช่ไหม ตอนนี้คือพี่ไม้เหรอ ไปดีกว่า
แจงมาเปิดเสาไฟฟ้าก่อน
ไหน
เปิดเสาก่อน
มาดิ
อุ้ยเฮียมันต่อยกูทำไม
ใครต่อย หมี
กด โอเค
พี่กิตสีแดงเหรอ
ได้ไป ใช่ตัวเดิมสีแดงสีตัวเดิม
ก็คือในแบบนี้มันจะมีของต่างๆที่เราจะต้องไป active มันนะคะ ก็คือทำให้มันแบบใช้งานได้เพื่อที่หาคนมาช่วยเรา
อืม
ใครก็ได้มาช่วยแจงกดไอ้นี่หน่อยบ้านหลังเนี้ย มีคนโดนหมีตีตาย พี่ไม้ หมี
โดนหมีตีตายด้วยวะเฮ้ยมัน
ไหนวะ
หมี
อยู่ข้างในเหรอวะ
ไม่ได้อยู่ข้างใน
เฮ้ยหมี
ไอ้ยา
ในนี้มีอะไรบ้าง
มีเยอะเหลืออะไรให้ฉันบ้าง
โอ้โห ไม่เหลืออะไรให้แจงเลย
ไม่มีอะไรเลยชิบหาย
โอ้โห ขอบคุณมาก
มันหน้าตาไงวะ
Toilet Restroom ขอขี้แป๊บ
โอเคไม่ใช่
พี่ไปดูขี้ด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้พอใส่พอนั่งไปปุ๊บมันจะมาไปตรงนู้น
พี่กิตนั่งดิ
อ่ะแจงเข้าไปก่อนเดี๋ยวจุ๊บแจงต้องเข้าไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้
แต่เข้าไม่ได้
จุ๊บแจงไม่ได้จุ๊บแจงไม่ได้ของอ๋อมันของไอ้นี่ของฆาตกร
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อใจเป็นฆาตกรนี่หว่า
แต่เข้าไม่ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะอุ๊
เฮ้ยหมาป่ายังไม่หมาป่ายังไม่
นี่คืออะไรอ่ะ
กล่องโทรศัพท์เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วไม่ไหวแล้วเข้าบ้าน
หนาว จะตายแล้ว โอ้ปีศาจ coming พอดีเลย
โอ้วิสายคัมบิ้งพอดี
โอ้ย โอ้ย ขอปิดไฟแป๊บอะ โอ้ย พี่มายืนทำอะไรเนี่ย
ยืนอึ้งอยู่ วิสามันมาก็ต้องยืนดิวะเฮ้ย
<laughs>
ยิงแม่งเลย
อ๋ออันนี้มันทำเรดิโอได้เหรอวะ อืม
หิวข้าวอ่ะ
ต้องยิงนะอย่างนี้
หิวเหมือนกันนะเนี่ย พี่เอาเบอร์รี่มากิน เอาเบอร์รี่มากิน
โหสู้ไม่ไหวว่ะ
หนาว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 
โหมองไม่เห็นเลยอ่ะน่ากลัวเข้าบ้านดีกว่า อุ้ย
เราต้องมาหา comm station อะไรอะ
ติดกับดักพี่กิต
ใครวางกับดักจุ๊บแจงไว้ไหน
ไม่รู้อยู่หน้าบ้านอ่ะระวังเหยียบ
โอ้ comm station เฮ้ยหมาป่าสีขาว
เฮ้ย เฮ้ยไม่กัดเพื่อน ดึงเพื่อนก่อน เอา <laughs> พี่กิตไปยิงเพื่อนทำไม
ไม่ใช่พี่ยิงหมาป่า ถ้าเกิดอ้วนตะกี้เป็นฆาตกรนะเป็นอะไรที่แย่มากถ้าเกิดอ้วนตะกี้เป็นฆาตกรนะเป็นอะไรที่แย่มาก
เป็นอะไรที่แย่มาก
เราอุตส่าห์ช่วยมัน
โคตรแย่เลย พี่ไม้มึงทำอะไรเนี่ย
กูหาทางไปไม่ได้อะ ไปไงวะเนี่ย
ตรงกลางมันจะมีรูแซงถึงแล้วเนี่ย ประตูเปิดแล้วด้วย แต่ไม่อยากเข้าอ่ะเดี๋ยวอัดคลิปไม่หนุก
ตรงกลางมีรู จุ๊บแจงเป็นฆาตกร
แต่ไม่ได้เป็น
ใช่เลย นางรู้
มันเดินผ่านตรงกลางมาไปดูแผนที่หน้าบ้านดิวะ
จุดไฟ ด้วย ตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ยทีนี้ เหลือ3คนเนี่ยแหละ
บ้านปิดเหรอ
ยิงทำไมอ่ะ จุ๊บแจงเป็น traitor
จุ๊บแจงเป็น traitor ผมขี้ดีกว่า
แต่ไม่ได้เป็น traitor พี่กินเลยเป็น traitor
จุ๊บแจงเป็น traitor ช่วยด้วยแล้วจุ๊บแจงปิดไม่ให้พี่เข้าบ้าน แจงโคตรชั่วร้ายไม่ ไม่จุ๊บแจง อย่าปล่อยพี่แห้งหน้าบ้าน
มีแต่ปืน
อย่าโกงจุ๊บแจงอย่าโกง
ว้า
กูมีแต่ปืน
ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่หา comm station
เออ
อ้าว
จบสักทีทีเดียวเอง
เห็นไหมจุ๊บแจงเป็น
เดี๋ยวตอนนี้พอมาปุ๊บพี่กิจลงไปข้างล่างกับแจงเลยไปเปิดห้อง ปะ แจงเป็น survivor นะ
ที่เป็น survivor เหมือนกัน
แจงเป็น sur โอเค เราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้จงได้
นี่มาเปิดนี่ก่อนมาเปิดนี่ก่อนจุ๊บแจง
หัวของ
มาเปิดเสาอากาศก่อน
เอ้าทำไมเปิดไม่ได้วะ โอเค มาพี่กิต
ตามมาจุ๊บแจงจุ๊บแจงขึ้นมาขึ้นจุ๊บแจงขึ้นมา
ไปไหนอะ
เสาอากาศมันชี้บอกว่าเราไปทางไหนได้
อ๋อ
ตามรอยเท้ามาตามรอยเท้า มา ต้องการที่ขุด
โอเคครับได้ละ
ได้เหรอ
กำลังวิ่งมาครับ ปะ
พาพี่เอ็กมา
มีแล้วเนี่ย ขุดแล้วนะ
อ่า ขึ้นไปข้างบน
ปล่อยฉันออกไป ปล่อย ปะ
ตามไปตามไป ลองหมาป่า หวด หวด
อุ้ย ฆ่ามันดิ
เออปล่อยมามาชุบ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 พี่ปล่อยมา เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ใกล้แล้ว โอเคโอเค
ว้าว
โอเค
เรดาร์โดม ต้องส่งขึ้นสัญญาณเรดาร์ไปบอกคนภายนอกเขารู้นะคะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะรอดไปได้ไม่ต้องใช้อะไรบ้างอะ
โอเคมี mechanical 6อัน
ไม่มีเลย
ไปไปไปเปิดประตูเปิดประตู มี mechanical ดูดิ
มีอันนี้มี
โอเค I have two
I have two
เร็วเร็วเร็วไปนะใส่เร็วจุ๊บแจ๊ ใส่เร็วจะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
Go home ไหม
ใช่
เปิดนี่กันพี่กิต
อ๋อ โอเคโอเคโอเค อ๋อมันก็จะเปิดมันจะรู้ว่าไอเนี่ยอยู่ไหน โอเค วิ่งตามสายไฟไป โอ้เย่
ใช้อะไรครับ
เอ่อ mechanical
โอ้เมกาบิสาดมาแล้วครับ หนาวจัดประหลัดบอก
แจงอยู่ไหน
เนี่ยวิ่งหาของอยู่ลาก่อนโอ้ยมันไม่ผ่านอ่ะพี่กีด
ถ้าเกิดเมื่อกี้เปลี่ยนจากไอ้ scrap เป็นน้ำมันอะรับรอง
เซ็งอ่ะ อยากเห็นเฮลิคอปเตอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆหวังว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะชอบเกมนี้กันนะคะ ตอนที่จุ๊บแจงลงคลิปนี้ต้องบอกว่าตัวเกมยังไม่เปิดขายเด้อ จะเปิดขายในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ทางสตีมนะคะ ลองตั้งทีมแล้วชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ คลิปนี้จุ๊บแจงต้องขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ